แมนยูครับแมนยูสวยๆครับลูกค้าหลายท่านมองหาแมนยูสวยๆไว้ใช้งานนะครับดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะครับตอนนี้แมน มีแมนยูสวยๆอยู่สี่คันนะครับคุณลูกค้า มีแมนยูสวยๆอยู่สี่คันนะครับวันนี้ก็เอามาโชว์สองคันนะครับคุณลูกค้า เอามาโชว์สองคันนะครับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับคุณลูกค้า อ่า สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน และ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับคันแรกซ้ายมือนะครับคุณลูกค้าคันนี้เลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ ยางสวยสี่เส้นเลยนะครับคุณลูกค้ายางสวยสี่เส้นเลยนะครับเป็นรถเดิมนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับคุณลูกค้า สติกเกอร์แมนยูอยู่ครบนะครับสติกเกอร์แมนยูอยู่ครบนะครับ มีหน้ากากดีเยี่ยมแถมให้นะครับคุณลูกค้าหน้ากากดีเยี่ยมอย่างนี้แถมให้เลยนะครับ มีท่อไอเสียสวยๆครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อ่าอย่างนี้เลยนะครับสติกเกอร์แมนยูอยู่ครบเลยนะครับยางหลังเดิมติดรถมานะครับยางหน้าเปลี่ยนให้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีมีรับประกันนะครับคุณลูกค้าเครื่องดีเกียร์ดีมีรับประกันนะครับไม่ต้องห่วงว่าเครื่องไม่ดีเกียร์ไม่ดีนะครับลูกค้าตรวจเช็ครั่วซึมรอบคันให้แล้วนะครับตรวจเช็ครอบซึมรั่วคันให้แล้วนะครับอ่า สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็อีกคันนึงนะครับ ก็สภาพใกล้เคียงกันนะครับอ่ายางหลังเดิมติดรถมายางหน้าเปลี่ยนให้แล้วนะครับสภาพรวมๆก็ใกล้เคียงกันนะครับคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับคุณลูกค้า สนใจรถแทรกเตอร์สองคันนี้นะครับมีเงินสด ซื้อสดมีส่วนลดให้นะครับลูกค้าจะมีเงินไม่พอขอผ่อนก็ได้นะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด ครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับหลายท่านบอกว่า รถทางร้านไม่ขับให้ดู สภาพดีไหมก็ ดีครับมีรับประกันให้ด้วยนะครับลูกค้ามีรับประกันเครื่องยนต์รับประกันเกียร์นะครับ สภาพรวมๆรถทุกคันนะครับ ขับ ดีแน่นอนนะครับ ขับโชว์ไม่โชว์มันอยู่ที่การรับประกันนะครับลูกค้าหลายท่านอาจจะขับโชว์ท่านแต่ผมไม่ได้ขับโชว์นะครับแต่ผมก็มีรับประกันให้นะครับลูกค้า ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับสนใจรถแทรกเตอร์สองคันนี้ก็โทรเข้ามานะครับคุณลูกค้า สนใจรถแทรกเตอร์สองคันนี้ก็โทรเข้ามานะครับเครื่องดีเกียร์ดีแน่นอนนะครับตรวจเช็ครั่วซึมให้แล้วนะครับสะอาดสะอาดยางสวยๆนะครับ โทรเข้ามานะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูท้ายนิดนึงนะครับลูกค้า ตามนี้เลยนะครับท้ายเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ท้ายก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองคันเขาจะเหมือนเหมือนกันนะครับท้ายก็จะประมาณนี้เหมือนกัน ครับสนใจสองคันนี้ก็โทรเข้ามานะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ดีเยี่ยมแทรกเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ ขอบคุณครับ